สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star ก็เข้าเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ ดาวพุธก็เดินถอยหลังชัดเจนจนถึงปลายเดือนนะคะ อย่างที่ผู้อ่านแนะนำว่าถ้าใครนะคะที่จะเดินทางไปไหนให้มี plan สำรองไว้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีการ delay เลื่อนได้หรือว่าแม้กระทั่งซื้อของใหม่ก็อดทนรอจนถึงเดือนกันยาดีกว่า เพราะคุณจะได้ของที่ไม่ค่อยถูกใจนะคะ แล้วระวังเรื่องการสื่อสารเป็นหลัก ระวังว่าแบบคุยกับใครแล้วอาจจะเกิดความเข้าใจผิดนะคะ กับคนรักหรือแม้กระทั่งกับคนรอบข้างคนใกล้ชิดใด ๆ เรื่องงานได้หมดเลยนะคะ แต่คุณต้องลองสังเกตนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ก็โอเคมาดูกันดีกว่านะคะ วันนี้จะเป็นการอัปเดตพลังงานข้อความรักนะคะ จากเนื้อคู่ของชาวราศีมีนนะคะ คลิปของชาวราศีมีนเป็นข้อความรักนะคะ จาก soulmate เนื้อคู่ของพวกคุณนะคะไม่มาดูกันเลยดีกว่าว่า ข้อความจากความรักนะคะ จาก soulmate เนื้อคู่ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีพลังงานอะไรที่ Fairy Tale นางฟ้า อยากจะสื่อสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลทั้งหลายนะคะ พลังงานเนื้อคู่สู่คุณนะคะ ชาวราศีมีน Friendship ไพ่บอกว่านะคะ บางทีนะคะ คุณนะคะ ตอนนี้อาจจะออกไปพบปะเพื่อนฝูงค่อนข้างเยอะนะคะ คุณมีมิตรภาพที่ดีๆนะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ คอยให้คำแนะนำกับคุณนะคะ และเขาคนนั้นพลังงานของเขาก็เช่นกันนะคะ น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีกัลยาณมิตรรอบตัว แล้วก็มีเพื่อนที่ดีๆ คอยช่วยเหลือคอยแนะนำหรือแม้กระทั่งตอนนี้นะคะ คุณนะคะ อยู่กับสังคมของคุณอย่างเงี้ย คุณอาจจะเหมือนกับออกไปพบปะเจอเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตามากขึ้นนะคะ ในพลังงานของคุณตอนนี้เนาะ protection คุณมีคนนะคะ คอยปกป้องคุณเห็นไหมคะ มีมิตรภาพที่ดี มีผู้ใหญ่หรือว่ามีคนรู้จักคอยช่วยเหลือค้ำจุน หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็แล้วแต่นะคะ คอยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความรู้สึกไม่สบายใจ ตอนที่คุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกเครียดนะคะใดๆก็แล้วแต่ให้คุณเชื่อไว้เสมอนะคะ ว่าคุณมีคนที่คอยปกป้องคุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ล่วงลับไปแล้ว บรรพบุรุษหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ Life Energy ไพ่นะคะ Fairy Tale บอกว่าให้คุณมีความสุขนะคะ อยู่เสมอให้มีพลังงานที่ เป็นบวกนะคะ จากภายในสู่ภายนอก เพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ที่จะส่งพลังงานแรงสั่นสะเทือนออกไปยังจักรวาล และคุณก็จะได้เจอคนในแบบเดียวกัน และเนื้อคู่ของคุณพลังงานเขาก็เป็นพลังงานที่บวกบวกเช่นกันนะตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นของคุณเนี่ยน่าจะมีความสุขอยู่ที่ ที่ใดสักแห่ง และเขาก็พร้อมนะคะที่จะเปิดรับนะคะ soulmate ก็คือคุณที่จะเข้ามาคนที่เหมือนเหมือนกัน คนที่มี vibration เดียวกันนะคะ มาขยายกันดีกว่าว่า คนของคุณนะคะ soulmate ที่จะเข้ามาหาราศีมีนเนี่ยเขาเป็นคน แบบไหนนะคะ มาทางไหนเป็นคนยังไงจะเข้ามาหาคุณเมื่อไหร่นะคะ หรือเข้ามาแล้วนะคะ แต่คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวนะคะ มาดูซิว่าเขา มีพลังงานแบบไหนบ้างคะ คนคนนี้ เป็นคนที่มีพลังงานบวกเหมือนกับคุณเลยนะคะ Justice อาจเป็นชาวธาตุลมได้นะคะ มิถุนตุลกุม หรือว่าเขาว่าทำงานเกี่ยวกับ องค์กรข้าราชการก็ได้ หรือว่าเขามีพลังงานที่ ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ นี่คือพลังงานของชาวธาตุลม Judgment เขามีความเป็นคู่ของคุณมากนะคะ อาจจะเจอกันแล้วในอดีตชาติ ถ้าคุณเชื่อเรื่อง past life relationship past life เนี่ย คืออดีตที่ทำบุญกันมา ยังไงซะชาติเนี้ย คุณก็หลีกหนีกันไม่พ้น แล้วคุณก็ต้องมาเจอกันอีกนะคะ Hangman เห็นไหมคะ คุณอาจจะรอคอยกันมานานแล้ว คุณและเขานะคะ มีความแบบ คือเหมือนอาจจะผ่านคู่ soulmate หลายลำดับมานะคะ อาจจะเจอเรียนรู้คนมาเยอะ แต่ก็ยังไม่ใช่สักที และคุณทั้งคู่ก็หวังว่าคุณทั้งคู่นะคะ จะได้เจอกันสักทีแล้วได้เจอคนที่ใช่มีอะไรที่เหมือนเหมือนกันนะคะ The Lover เนี่ยเนื้อคู่นะคะ มีพลังงานเนื้อคู่เป็นธาตุลมได้นะคะ แล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะถูกตาต้องใจกันตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียว คุณทั้งคู่อาจเคยฝันถึงกันนะคะ High Priestess หรือคุณทั้งคู่น่ะได้มีการขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะ ให้ได้เจอซึ่งกันและกัน Judgment ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ทำให้เชื่อเหลือเกินว่าเขาคนนี้มีความเป็นคู่ของคุณมากนะคะ ราศีมีน เขาอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักคุณนะคะ ผู้อ่านคิดว่าน่าจะเป็น พลังงานเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนที่ตามมาในชาตินี้ คิดว่าน่าจะเป็นชาติที่แล้วมากกว่านะคะ พลังงานของเขาอย่างที่บอกว่ามีความเป็น มีความเป็นคนที่ชัดเจนมากทีเดียวนะคะ แล้วมีความชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าเขาได้เข้ามาหาคุณ เขาจะชัดเจนตั้งแต่แรกคุยนะคะ ถ้ามาทางโลกออนไลน์ เขาก็จะ เหมือนชัดเจนว่าเขาอะชอบคุณนะคะ ไม่ได้มาแล้วแบบว่าหายไปเลย คุยคุยด้วยเอาอยู่ดีๆ หายยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะ หรือถ้าเข้ามาในโลกชีวิตจริง เขาก็อาจจะแสดงตัวเลยว่าเขาอะถูกใจคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ The Lover มาบอกว่าคุณและเขามีความเป็นคู่กัน และเมื่อคุณเจอเขาคุณจะรู้สึกตกหลุมรักในทันที ในรูปร่างหน้าตานะคะ หล่อสวยหรือถูกสเปคตามที่คุณขอ เพราะว่าคุณอาจจะมี ความ connect ในเรื่องความฝัน 5D คุณทั้งคู่อาจจะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่านอนหลับแล้วฝันเคยฝันว่า เออ ฉันเคยเห็นคนคนนี้ลางๆนะ อะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือเป็นจิตใต้สำนึกนะคะของเขาและคุณที่หวังว่าเราจะได้เจอ soulmate ได้เจอเนื้อคู่คนที่ใช่ เมื่อไหร่จะเจอถ้ารอมานานแล้วอย่าง Hanged Man มาบอกคุณทั้งคู่นะคะ เหมือนกันเลยก็คือรอกันมานานแล้วนะคะ แล้วถึงเวลาสักทีผู้อ่านคิดว่าน่าจะเป็นพลังงาน 2 เดือนขึ้นไปบวกๆ กว่าที่คุณทั้งคู่จะได้เจอกันนะคะ แล้วเจอกันทางไหนบ้าง ก็คิดว่าได้ทุกทางเพราะ judgment ขึ้นมา แต่ว่าทางโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้สูงนะคะ เขาอาจจะมีพลังงานของชาวมิถุนตุลกุมนะคะทำงานเกี่ยวกับ creation การสร้างสรรค์หรือองค์กรใด ๆ ที่เป็นข้าราชการก็ได้ มีความสุขุมนุ่มลึกเป็นผู้ใหญ่หรือว่าไล่เลี่ยกับคุณก็ได้นะคะ พลังงานของเขาเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีพลังบวกเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะเขาก็เป็นคนที่มี energy เยอะ มี energy บวกๆเหมือนกันนะคะ มาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะว่า มีข้อความอะไรที่อยากจะสื่อสารให้กับชาวราศีมีน และคู่ของเขาอีกคะ ดูซิว่าเขาเป็น พลังงานยังไงนะคะ แล้วมีอะไรที่อยากจะบอกกับราศีมีนคะ Healing Family Issue เห็นไหมคะ คุณทั้งคู่ใช้เวลารอคอยกันมานานนะคะ อาจจะมีประเด็นอะไรกับความสัมพันธ์เก่า แต่ว่ารอคอยกันมานานแล้ว ถึงเวลาที่ต้องเจอกันนะคะ Playfulness ให้คุณนะคะมี energy บวกๆจริงๆ เขาและคุณต่างเป็นคนที่มี energy บวกแล้วนะตอนนี้พร้อมนะคะที่จะเปิด รับนะคะ soulmate ลำดับต่อไปก็คือคุณนะคะ แล้วก็เขาของคุณอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ หรือเขามีความแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ joyful นะ มีพลังงานของความเป็นเด็กค่อนข้างสูง ก็คือเป็นคนร่าเริงอะค่ะ เป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมี life energy บวกๆค่อนข้างเยอะ ไม่ได้เป็นคนแบบนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะร่าเริงสดใสนะคะ ขออีกใบค่ะ This could be the one มาแล้วคนของคุณนะคะ มาเร็วๆนี้แหละ เขาคนนี้นะคะมีความเป็น soulmate ของคุณมาก 80-90% ทีเดียว เพราะว่า Judgment ขึ้นมา 2 ใบนะคะ ใดๆเลยอ่ะผู้อ่านมองดูว่าคุณทั้งคู่อ่ะมีความเป็นคู่กันรอกันมานานนะคะ จะฝันถึงจะใดๆเลยก็แล้วแต่ขอให้คุณมีความเชื่อนะคะ ราศีมีนว่าคุณจะเจอเขาในเร็ววันนะคะ ขอข้อความจากไพ่ Oracle Love นะคะ ช่วยบอก สื่อสารข้อความรักให้กับราศีมีนด้วยค่ะว่ามีอะไรที่อยากจะบอกกับราศีมีนอีกคะ หนึ่งใบค่ะ My Beloved ขึ้นมาแล้ว My Beloved นะคะว้าว Thought we may be physically apart เขาบอกว่าถึงแม้ว่าเรานะคะจะเคยห่างกันในอดีตชาติ แต่ตอนนี้คุณและเขาได้มาเจอกันแล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อนะคะในสิ่งที่คุณขอให้คุณมีจิตใจที่มุ่งมั่นในสิ่งที่คุณขอนะคะ อะไรที่คุณขอกำลังจะสำเร็จแล้ว เขากับคุณเป็นคู่กันนะคะ ยังไงถึงจะจากไปขนาดไหนก็ต้องกลับมาคู่กันนะคะ ชาวราศีมีนผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะคะ ผู้อ่านแค่อยากจะสื่อสารข้อความรักให้กับคุณทั้งหลายว่าเนื้อคู่ของชาวราศีมีนเนี่ยเป็นพลังงานแบบไหนและเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณข้อความจากเขานะตอนนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ